เป็นสมณะหรือไม่เป็นสมณะขึ้นอยู่กับการรู้หรือไม่รู้สลายตนะโดยนัยสี่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งสลายตนะ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสลายตนะ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นมิใช่ผู้ที่ควรได้รับการสมมุติว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ มิใช่ผู้ที่ควรได้รับการสมมุติว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ อีกอย่างหนึ่งบุคคลผู้ไม่รู้เหล่านั้นจะทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะ หรือประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงแล้วแลอยู่ในทิฏฐธรรมนี้หาได้ไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ส่วนสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งสลายตนะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสลายตนะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมเป็นผู้ควรได้รับการสมมุติว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ ย่อมเป็นผู้ควรได้รับการสมมุติว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ อีกอย่างหนึ่ง บุคคลผู้รู้ทั่วถึงเหล่านั้นย่อมทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะหรือประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงแล้วแลอยู่ในทิฏฐธรรมนี้ได้โดยแท้ ดังนี้แล